สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง My Name puk Channel นะคะ สวัสดีครับยังลูกชาย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ พี่เพลงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอุ้ยเห็นเท้าป๊าป๊า เดี๋ยวลูกแป๊บหนึ่ง วันนี้ ว่างนะคะ จากคัพเค้กที่เหลือ ลูกสาวเคยทำส่งครูนะคะ อ่า ครูให้ทำส่ง แล้วก็ถ่ายรูปไป แต่วันนี้เราทำกินกันมันเหลือ เราก็เลยมาทำกินนะคะ อันนี้ตีแป้งตีตีเองไม่มีเครื่องนะคะ บ้านนี้ไม่มีเครื่อง เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นบ้านชายโสดไม่มีเครื่องนะคะ ก็ใช้มือตีเอาละเอียดมั่งไม่ละเอียดมั่ง แต่ก็ทำกินกันมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่วันนี้ยังมองเห็นเนยเป็นก้อนอยู่ อาจจะไม่เรียบร้อย แต่ก็กินได้กินกินไปเถอะนะคะ นี่เราก็ทำอันนี้เราใส่ไข่สามใบนะคะ เราใส่แป้ง เราใส่แป้งของเขาอะนะคะ แล้วก็ใส่เนย ใส่น้ำตาล แล้วก็ ใส่สีผสมอาหาร มันเป็นสีฟ้า มันก็เลยออกเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นวลๆ แล้วก็ใส่เอ่ออะไรนะลูก วานิลาเหรอ กลิ่นวานิลาลงไปหน่อย แล้วเราก็มาตีกันนะคะ อ่า ตีกันกับเนยด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ เป็นรอบที่สามหรือที่สี่เนาะที่เราทำมา
สามค่ะ
รอบที่สามแล้วนะคะ เราก็ซื้อถ้วยเนี่ยก็มีเป็นร้อยๆอันเลยซื้อมาครั้งเดียว โอ้สวัสดีครับอีกแล้ว ส่งจูบด้วยป่ะลูก อุ้ยรู้ว่าออกกล้องนะ มือไม้อ่อนจุ๊บๆใหญ่เลย จูเนียร์โอ้จูเนียร์อยากโชว์ด้วยอ๋อเนียเนียเนียโชว์ด้วยครับ เขาบอกว่าเขาโชว์ด้วย นี่ก็กำลังจะเตรียมอบนะคะกำลังจะเตรียมอบ น้องเพลงไม่ต้องใส่เยอะนะลูก เดี๋ยวมันฟูขึ้นมา
เดี๋ยวอันไหนน้อยเจอ
ก็ติดอกติดใจกันไปสำหรับเด็กๆเคยทำทานมาแล้วนะคะเคยทำกินกันมาแล้วทีนี้มันเหลือก็เลยเอามาทำอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายตอนตีให้ดูนะคะ เอามาม่าหวัดดีอีกแล้วครับ โอ้
She doing video.
พอแล้วลูกพอแล้ว พอแล้วเพลงมันเยอะ มันฟูโธ่แม่พูดอะไรให้เชื่อมั้งสิคะลูก มันฟูเออ เดี๋ยวมันฟูขึ้นมาอีก มันล้นไง มันจะล้นถ้วยไงลูก สองคนพี่น้องสนุกเลยนะ เนี่ยดูที ไอ้น้องก็ ไอ้พี่ก็ทำไอ้น้องก็แบบว่ากึ่งเล่น
อ๋อฮะ
กึ่งเล่นไม่เอาเดี๋ยวมันหยดหกออกมาเปิดลูก กึ่งเล่นด้วยใช่ไหมครับจูเนียร์ทำอะไรครับ อันเนียเนี่ยทำเอง โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอามามา yummy ป่ะไหนลองบอกสิ yummy พูดไง ฮะ yummy <laughs> ไหน yummy มองกล้องด้วยอ่ะพูดด้วยอ่ะ yummy กำลังหัดพูดนะคะ <laughs> yummy ก็ชอบพูดว่าถ้าอร่อยก็จะพูด yummy <laughs> ไหนพูดให้แม่ฟังอีกทีสิ <laughs> เออมีมี่เออยิ้มหวานเออเดี๋ยวหกนะเดี๋ยวเปิดเลอะ
ป๊าป๊า
อ่าป๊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 า อ่าเปลี่ยนอ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนเอาอันนี้อันนั้นเต็มแล้ว ใส่เยอะแม่ว่ามันเยอะอะนะมันฟูนด้วย แม่บอกให้เอาอันเล็กอันเล็กอะเคยใช้อันเล็กก็เพลงไปเอาอันใหญ่มามันก็ดูเยอะอะแต่เวลาใส่ลงไปอะอันเล็กก็ไม่ยอมเอามาใช้ อันนี้สำหรับเออว่าอีกแล้วสำหรับ ทำกินเองไม่ได้แบบใช้เครื่องอะไรนะคะอ่าทำตามความถนัดเอาตีแป้งเอาละเอียดมั่งไม่ละเอียดมั่งแต่ก็ทานออกมาอร่อย น้องเพลงอร่อยไหมคะลองบอกวันนั้นกินคนเดียวต้องเป็นกี่อันเป็นสิบเลยมะ
อร่อย
<laughs> อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวเราก็เราก็จะมีโอ้หวัดดีอีกแล้วสิบรอบแล้วลูกเราก็มีเม็ดเม็ดโรยนะคะเป็นเม็ดช็อกโกแลต แล้วก็มีเวิปครีมด้วยเหรอป๊าป๊าให้ใส่เว็บครีม
แต่ว่าวิปครีมมันแบบมันมันนวล
ก็มีเว็บครีม มันหวานใช่ไหมก็แล้วแต่นะว่าชอบ
ไม่ไม่ไม่หวานค่ะไม่หวาน
โอ้ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะมาม่าโอ้หวัดดีอีกแล้ว
จุ๊บแบบ
ตอนนี้ก็ รออบนะคะรออบเสร็จเข้าเตาอบแล้วหลังจากวอร์มเครื่องนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยมาดูหน้าตากันนะคะ <laughs> นี่เสร็จแล้วนะคะ <laughs> หน้าตายังไง หน้าตายังไงเนี่ย
มาม่า
อันนี้ครับลูก โอ้อิทลูกอิท นี่ใส่เว็บเว็บครีมนะคะ โอ้เหลือไว้ให้แม่บ้างนะแม่ไม่เอาเว็บครีม
ใส่แค่บางอันเท่านั้น
เป็นคนทำนะคะนางฟ้า <laughs>
ได้ไหมอ่ะ
โอ้ใส่เยอะไปหนูต้องบีบเร็วๆปูดเลยแล้วหมุนบนนะลูก พอแล้วอย่าเยอะ
มันมันเละ
<laughs> แล้วไม่เอาเม็ดไอ้นั่นมาโรยด้วยเหรอเออเดี๋ยวค่อยโรยทีหลังใช่ป่ะ
เอาค่ะ ใส่อันอีกอันหนึ่งพอ
ไอ้ถ้าหนูกินหนูก็ใส่ไปสิจะใส่กี่อันก็แล้วแต่ไงมันมีตั้งสองถาด <laughs> นี่ค่ะนี่อีกถาดหนึ่งแต่ยังไม่ได้ใส่อะไรนะคะ <laughs> ความว่างนะคะไม่มีอะไรทำก็มานั่งทำขนมกันมีของอยู่ของเหลือก็เลยเอามา มาใช้เพราะก่อนหน้านี้ครูเขาเห็นเด็กอยู่บ้านไงคะโควิดก็เลย ไม่รู้จะให้เด็กทำการบ้านส่งด้วยอะไรที่แบบแปลกใหม่เขาก็เลยให้ทำคัพเค้กนะคะ เขาก็จดรายละเอียดแล้วก็ส่งทางอีเมลมาให้เราแล้วก็ให้เราไปหาซื้อมาทำ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะแล้วส่งไปให้ครูดู
มาม่า
โอ้ลูกเออโอเคครับโอ้หนูใส่อะไรบ้างเนี่ยลูก
ไอซิ่ง
ใส่เว็บครีมแล้วก็เม็ดเม็ดไอเนี่ยเหรอเม็ดช็อกโกแลตอะไรเนี่ยสีๆแล้วก็ใส่เว็บครีมอีกโอ้โหหวานเจี๊ยบตายเลยเนาะ แม่ว่าอย่าไปใส่เลยแม่อร่อยหรอก
หนูใส่เฉพาะของหนูกันนะ
อ๋อหนูใส่ของหนูครับลูกโอ้ไหนโอ้ เอาใส่ปากเลย กินใส่ <laughs> ใส่ ใส่คัพเค้กมาไม่ทันใจใช่ไหมลูก เอาใส่ปากเลยเหรอ อู้เนี่ยมาใส่นี่ เดี๋ยวมาใส่หนมกับเพลงเร็ว
ว่าก็ได้ รู้ใส่ของหนูอีกที
เออ พอแล้วลูกมันหวาน yummy <laughs> ไหน yummy พูดสิ yummy <laughs> กินไอ้นี่นะคะ กินเม็ดไอ้นี่แล้วเขาบอก yummy <laughs> อร่อย
เอานี้ละกันนะคะ
แล้วก็โรยลงไปนะคะ ฮะ เดี๋ยวสิอุ้ยเดี๋ยวมัน hot นะลูก เตามัน hot มาทางนี้
ของหนูทากินแบบช็อกโกแลต
อ๋อ มีทาช็อกโกแลตอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะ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 ทาตรงไหน อันนี้แม่ใส่เม็ดอันนี้ไปแล้ว
อ๋อไม่ใช่
อ่ะมีช็อกโกแลตด้วยนะคะ เดี๋ยวรอชมเร็วๆลูก เดี๋ยวยาวเกินแล้วท่านผู้ชมไม่อยากชมไม่อยากดูนะคะ อ่ะเร็วๆเร็ว นี่
อ๋อ
อ๋อทาแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หนูไม่ได้ทาหมดทุกอันเพราะว่าเผื่อบางอันคุณแม่กับคุณน้องกินด้วย
โอเค งั้นก็ไปแล้วค่ะ พามาให้ดูหน้าตา หน้าตาไม่รู้ หน้าตาไม่สวยแต่รสชาติอาจจะอร่อยนะคะ <laughs> โอเค ไงก็ถ้าชอบกดไลค์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะอ่ะสวัสดีด้วยลูก
อิตาลากิมาสกินแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะจูเนียร์มามาสวัสดีครับลูกเร็ว มาสวัสดีครับก่อนเร็วเอ้ยสวัสดีสวัสดี bye bye ก่อนสวัสดีครับ bye ส่งจูบด้วย ส่งจูบยังโอ้ยส่งจูบ bye bye ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ